สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทางแล้วก็กราบขอบคุณหลายๆนะจ้าที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะแล้วขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องว่ารอเบิ่งอยู่เด้อซีรีส์ลุงอีสานจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเกิดรายได้ในช่องเพื่อที่หน่อยสิเอาเอารายได้ในช่องไปสร้างซีรีส์ลุงอีสานให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้จ้าแปลกๆว่าจ้าต้อนรับเข้าสู่บ้านในอินเดียเด้อจ้าตอนนี้หน่อยอยู่อินเดียจ้าพี่น้องจ้าหลังจากที่แบบกลับไทยไปเก้าเดือนเนาะจ้าเพิ่งสิได้กลับมาจ้าพี่น้องจ้าสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งหลังเก้าเดือนมานี่ก็สิบ่เห็นบ้านในอินเดียเนาะจ้ามื้อนี้กลับมาแล้วจ้าสำหรับคนที่คิดฮอดอินเดียกับพากลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดกิจกรรมกันเนาะจ้าอันนี้อาหารมื้อแรกในอินเดียค่ะอันนี้ก็สิเป็นข้าวอบอันนี้เป็นเนื้อแกะนะจ๊ะ <laughs> ข้าวอบแกะจ้าแล้วก็นี่ของหวานของโปรดดาฮิวารา Caesar make อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น water mint นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นบักแตงจ้าบักแตง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นซุปนะคะหลายอะไรแนวค่ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็จะเป็นซุปอันนี้ก็จะเป็นข้าวอ่าเป็น onion เครื่องเคียงนะจ๊ะบานนี้หน่อยก็สิกินโรตีนะกินโรตีกับซุปจ้ะนี่จ้ามาจ้ะพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันมื้อนี้มื้อแรกเลยเนาะจ้ะ เศร้ามากกับมื้อแรกขอกินขนมหวานก่อนด้วยจ้ะพี่น้องจ้าหน่อยเป็นคนแบบกินขนมหวานแบบกินเรียกน้ำย่อยน่ะกินขนมหวานก่อนเลยอุ้ยเดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้าได้จ้ามื้อหน้าหน่อยสิมาเฮ็ดอ่าผ้าเฮ็ดเด้อจ้าอาหารอ่าอินเดียอาหารไทยเนาะจ้าแต่ว่าตอนนี้ขอกินก่อนคิดฮอด คิดฮอดอาหารอินเดีย <laughs> เนาะจ้าพี่น้องจ้าอื้อหือน้ำลายไหล นี่จ้า ดาฮิวาระ หืม หอมขึ้นจมูกของโปรดหนู <laughs> ป้ารู้ว่ามักเฮ็ดไว้ให้อ่ะ อร่อยมาก อืม จ้าพี่น้องจ๋ามาป่านนี้ก็สิกินโรตีกับซุปขอเบียร์มาไว้นี่ก่อนเลยจ้ะ แซ่บขนาดจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะสิกินกับอัน ซุปจ้ะ อืม ก็จะมี มันฝรั่งแล้วก็ถั่วลันเตาเนี่ยครับ จ้ะส่วนน้ำซุปก็จะเป็น เขือเทศจ้ะปลาเป็นผักเขือเทศ อืม มันฝรั่งจ้ะ <laughs> กินกับโรตีหน่อยสิบ่ค่อยหยุ่ม เจียงร้านสาวจ้ะ อยู่นี่อยู่กันหลายคนจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งแบบหลังเก้าเดือนเนาะจ้ะก็สิบ่ฮู้ <laughs> เนาะจ้ะยินดีต้อนรับเข้าบ้านที่อินเดียเด้อจ้ามาจ้ะ อืม เครื่องเคียงเพิ่น <laughs> อืม สมคือฮอด <laughs> มาจ้ะ มันเป็น เนื้อแกะ <laughs> อืม อืม รสชาติอาหารเพิ่นก็สิเป็นแบบ ธรรมชาติบ่ปรุงแต่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าก็สิมีรสเค็มนำบ่แม่นเค็มนำเค็มเค็มอย่างเดียวจ้ะว่าเพิ่นสิใส่สิโรยแต่เกลือแล้วก็เป็นเครื่องเทศของเพิ่นเนาะจ้ะอืมอร่อยมากแซ่บขนาดตอนนี้สิมีแต่ onion เด้อจ้ะเพิ่นน่ะยังบ่ทันได้ไปตลาดเพิ่งสิมาฮอด <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวตลาดเพิ่นนะจ๊ะอันนี้มาทักทายกันก่อน <laughs> พากลับบ้านในอินเดียอืมแซ่บขนาดแหงกระดูกน่าจักหน่อยอ่ะ <laughs> มื้อหน้าสิพาเฮ็ดอาหารเด้อจ้ามื้อนี้ยังบ่ทันได้เข้าครัวมื้อนี้กินซะก่อน <laughs> กินให้หายอยากก่อนแนวมักมื้อนี้กินแนวมักให้หายอยากก่อนมาหอมแดงเขาหั่นแบบนี้เสร็จเขาบีบบักนาวใส่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่งสิตัดรสกันจ้า <laughs> ข้าวอบแกะนี่ก็สิมีรสชาติเค็มอย่างเดียวคือกันบ่มีหยังเลยจ้ะ <laughs> แม่ยังมาเบิ่ง <laughs> กินเทิงโรตีกินเทิงข้าวอยากสุดแฮวพี่น้องบางคนอันพี่น้องที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งนะจ๊ะเพิ่นว่ากินโชว์มันเป็นเว้าโชว์ว่าซั่นขอโทษเด้อจ้าพอดีหน่อยมาเฮ็ดคลิปหน่อยอยากมาพ้อพี่น้องแล้วก็มานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรือว่ามาเว้ากันเนาะจ้ะพี่น้องตอนแรกหน่อยว่าสิไลฟ์สดแต่พอคิดแล้วไลฟ์สดแล้วพี่น้องบ่ได้อยู่ตรงกันจ้าแต่คันหน่อยเฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะจ้าพอเอ่อพี่น้องเขามาเว้านำเขามาเม้นคันหน่อยว่างหน่อยก็สิได้เข้ามาอ่านแล้วก็มาตอบกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าคันไลฟ์สดกับพี่น้องบ่ได้มาเฮาก็บ่ได้พ้อกันเนาะจ้ะเฮ็ดแบบนี้จังซี่ดีกว่าหน่อยว่านะจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็สำหรับคนว่าคนที่ว่าให้หน่อยว่าเว้าหลายบ่แม่นเว้าหลายจ้ะพี่น้องคือหน่อยเฮ็ดคลิปเจตนาหน่อยคือมาหากันมาพ้อกันคือจังพี่น้องนั่งกินข้าวนำกันนั่งเว้ากันจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วมี เอฟ ซี บางคนว่าโอ๊ยเบิ่งพี่หน่อยแล้วอบอุ่นก็ขอบคุณหลายๆจ้ะมายิ้มให้กันเนาะมารับพลังบวกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ว่าสิเมื่อยมาจากไสก็มาเบิ่งหน่อยแล้วมายิ้มมารับพลังบวกจากหน่อยได้จ้ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวบ่แม่นกินข้าวกินโรตี <laughs> อืม เพิ่นกินกันแค่นี้นะคะ แกะนี่แม่นหน่อยกับคุณชายกิน เพิ่นสิกินแต่ ผักบ้านเราก็เอิ้นว่าเจ คันบ่นับนมเนาะจ้ะเอิ้นว่า เพิ่นกินนมเนาะก็เอิ้นว่าเป็นมังมังสวิรัติเนาะจ้ะ อืม อืม แซ่บคักพี่น้องแซ่บแซ่บหอมดีจ้ะ หอมแดง ครับ ของเหลว เรียบร้อยจ้ะ บาดนี้ก็สิตามด้วยของหวานขอเติมอีกหนึ่งชิ้น แป้งนี่ก็สิเป็นแป้งที่เพิ่น ปั้นปั้นเองนะจ๊ะพี่น้องก็สิมีคล้ายๆกับเม็ดกะว่านอยู่ในหั่นหน่อยบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นเม็ดกะว่านบ่ได้จ้ะก็สิมีเม็ดกะว่านอยู่ในหั่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ปั้นแป้งแล้วเพิ่นก็เอาไปทอดเนาะจ้ะไปทอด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 แล้วเพิ่นก็สิฟูจังซี่แล้วก็เอามาแช่ไว้สิเป็นคือจั่งฟองน้ำนี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิอม อมน้ำอันนี้สิเป็นโยเกิร์ตได้จ้ะ อืมมันเป็นเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าบ่หวานหลายจ้ะตอนไหนบ่กินหวานหลายปากก็สิบ่เฮ็ดหวานแรง อืม แซ่บขนาด อืม จ้าเพิ่นก็สิอมไอ้นี่เข้าไป เนื้อนมไข่อยู่นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> อืม นมมื้อละสิบลิตร ทั้งเฮ็ดโยเกิร์ตทั้งเอาไว้กินนำนมมาจากฟาร์มจ้ะ มาต้มเฮ็ดเองเบิดบ่ว่าสิเป็นโยเกิร์ตบ่ว่าสิเป็นนมเฮ็ดเองจ้ะ ต้องมาพาสเจอร์ไรซ์เอง บ่คือบ้านเราเนาะซื้อเป็นกล่องมาก็กินได้เลยอันนี้ต้องเอามานั่งต้มก่อนจ้ะทุกเช้าเพิ่นสิมาส่งให้ทุกเช้าฟาร์มอะจ้ะ อืม แซ่บขนาด เห็นไหมกินเป็นตาดีใจว่าจ้ะพี่น้องกินไปตาอันผู้เพิ่นเฮ็ดให้กินดีใจว่าจ้ะ อ่ะขอใส่มือ อืมอันนี้ก็ไม่ร่อนหวานหวานเลยสิบอกว่าอื้อพี่น้องจ๋า อยู่นี่ บักม่วงสุก อ่า กล้วยหอม แล้วก็เนี่ยค่ะ มีเบิดปีเบิดชาติแล้วรสชาติเพิ่นน่ะสิเข้มข้นกว่าเราเด้อจ้ะพี่น้อง สิบ่จืดสิหวานสิหอมกว่าของเราจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นที่ดินเนาะอาจสิเป็นที่ดินจ้า แม้แต่อากาศคือกันจ้ะยามมื้อเว็นร้อนคือกันกับบ้านเราแต่พอยามมื้อแลงมาเย็นเย็นคักชั้นบรรยากาศเพิ่นยังดีอยู่นะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ของบ้านเราน่ะร้อนเพราะว่ายามใดก็ร้อนเนาะจ้ะ <laughs> ของเพิ่นน่ะเย็นล่ะจ้ะยามมื้อคืนนี่เย็นยามมื้อบ่ต้องคืนจ้ะพระอาทิตย์ตกจักชั่วโมงหนึ่งนี่โอ้โฮเย็นสบายเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอเค เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่กินนี่ โอเคเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้หน่อยมากินข้าวกับพี่น้องแค่นี้คลิปนี้พาเข้าบ้านในอินเดียเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวคลิปหน้ามาเบิ่งว่าสิได้พาเฮ็ดหยังสิได้ไปไสสิได้กินหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาแล้วแล้ว ผู้ใดที่อยากแบบได้ชุดสวยๆหรือว่าอยากได้โอ่งเดี๋ยวหน่อยสิมื้อใดสิพาไปเดี๋ยวสิบอกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสิบอกล่วงหน้าเนาะจ้ะเพื่อผู้ใดอยากได้ก็จองไว้หน่อยส่งให้ได้แต่ว่าจ่ายค่าส่งกันเองเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ลาไปแค่นี้เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะบ๊ายบาย